โอ้ย ค่ะพี่น้องจ๋าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะ ช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณล่วงหน้าค่ะ มามาจ้ะพี่น้องจ๋าพันผักไปเลยจ้ะ เจนพันผักอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า บาด นัวคักนัวแน่พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันละค่ะคำนวณชีวิตวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพามากิน ขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆจ้ะพี่น้องจ๋าแบบสุดของยอดของความนัวเลยจ้ะ ขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆนี่จ้ะพี่น้องจ๋า ต้มมาเรียบร้อยร้อนๆอยู่เลยจ้ะ เทลงไปเลยจ้า อู้ย สุดยอดของความนัวจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมจ้ะ เอ้ย แล้วก็เติมพริกเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเติมพริกจ้าแบบพริกชิลลี่จ้ะพี่น้องจ๋า เอ้ยแดงจึ่งขึ่งเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไทยdry chili จ้า chili flake นะจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ หอมแดงจ้ะพี่น้องจ๋า red onion จ้า อันนี้ green bean จ้ะพี่น้องจ๋าบักถั่วเนาะจ้ะ ถั่วหั่นจ้ะพี่น้องจ๋าอุ้ย สุดยอดของความนัวจะกิน ไอ้น้ำปลาร้ากับไอ้ไก่ยอด้วยจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้ำปลาร้าไก่ยอจ้ะ ข้างเดินนะจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ย น้ำปลาร้าแบบพริก พริกป่นจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำปลาร้าพริกป่นโอ้ยค่ะพี่น้องจ๋าผักก็มีอัน bok choy เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า bok choy แล้วก็ lettuce จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็สะระแหน่จ้ะเม้นจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขาดบ่ได้เลยจ้าผักประจำชาตินวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ไอ้เดียวจ้ะพี่น้องจ๋าผักชีลาวจ้ะงามงามจ้ะผักชีลาวสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าอย่างงามเลยจ้ะมามาจ้ะพี่น้องจ๋าบ่เว้าหลายจ้ะมากินนำกันจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อสุดแซ่บเลยจ้ะ นั่นนะจ้ะ สุดแซ่บจ้ะเส้นเหนียวนุ่มจ้ะพี่น้องจ๋า เบ้ยอันนี้ไก่ยอจ้ะพี่น้องจ๋าไก่ยอ จ้องก่อนจ้ะ เบิ่นนะ เอ้ย สุดยอดของความนัวจ้ะพี่น้องจ้ะน้ำปลาร้านวลฉวี มาเด้อมาเด้อแซ่บนำกันเด้อ ได้หยังกินกันเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บนำกัน แซ่บนัวจ้ะ ผักชีลาว จ้ะ ปลาร้าต้มเองสุดยอดของความนัวเลยจ้ะ กินง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ๋า มันกินง่ายๆ สะระแหน่พันเส้นจ้ะ หมุนติ้วๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีคำบรรยายจ้ะพี่น้องจ๋า นัวหลาย แซ่บหลาย กินยามใดก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า ขนมจีน โอ้ย ผักกรอบกรอบพี่น้องเอ้ย บอกชอยจ้ะ นัวคักพี่น้อง เลิกงานมาแล้วก็หิวมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นัวจนคำสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามแหน่ค่ะ ช่องยูทูบครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ Thank you much for watching. I hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.